พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า พวกเรา มีความสุขและมีความทุกข์คละเคล้ากันไป มีความสำเร็จ มีความล้มเหลว แต่ทุกอย่างเหล่านี้เราไม่ถือว่ามันเป็นความล้มเหลวจริงๆ เพราะว่า ถ้าหากว่าเรายังมีชีวิตอยู่ และเรายังมีความหวัง เราเข้าใจว่าพระเป็นเจ้าก็ยังอยู่กับเรา ก็ทำให้เราเข้าใจว่าการเดินทางนั้น ถึงวันหนึ่งเราก็จะได้พบกับความชื่นชมยินดี วันนี้เสนอเรื่องของคุ้มแสนคุ้ม ในการแข่งขันโอลิมปิกที่มอนทรีออล ยิมนาสติก นักยิมนาสติกญี่ปุ่นชื่อซัน ฟูจิโมโตะ มาแข่งในทีม แต่ขณะที่เขากำลังซ้อมอยู่นั้น เข่าขวาของเขาหัก กรรมการน่าจะถอนเขาออกจากการแข่งขัน แต่ก็อนุญาตให้แข่งต่อได้ วันรุ่งขึ้นเขาเข้าแข่งขันในวง ที่จับวงเหล็กเพื่อจะได้แสดงถึงกล้าม และก็ ท่าทีลีลาที่ ที่โดดเด่น ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี แต่เมื่อเวลาถึงท่ากระโดดนี่สิ เป็นปัญหา เขาต้องตีลังกาสามรอบ แล้วลงมาแตะพื้น ปกติจะต้องยืน แต่เขากลับ ตกลงมาในท่าคุกเข่า เพราะเจ็บเข่ามากไม่สามารถยืนได้ และเมื่อเขาพยายามยืนขึ้น ผู้ชมก็ปรบมือให้เขาล้นหลามมาก เมื่อนักข่าวถามว่าเขารู้สึกอย่างไรในช่วงขณะที่ลงมาที่พื้นนั้นน่ะ เขาตอบว่าความเจ็บปวด ของผมเนี่ยมันเหมือนมีดแทงผมเลย ทำให้ผมต้องร้องไห้ แต่เวลานี้ผมได้เหรียญทองแล้ว และความเจ็บปวดก็หายเป็นปลิดทิ้ง นี่สะท้อนให้เราเห็นสิ่งที่นักบุญเปาโลเขียนในจดหมายของท่าน จดหมายถึงชาวโรมันบทที่แปดข้อสิบแปด มีใจความว่า ข้าพเจ้าคิดว่าความทุกข์ทรมานในปัจจุบันเปรียบไม่ได้เลยกับพระสิริรุ่งโรจน์ที่จะทรงบันดาลให้ปรากฏแก่เรา เพราะสรรพสิ่งต่างกำลังรอคอยอย่างกระวนกระวาย เพื่อพระเจ้าจะได้ทรงบันดาลให้บรรดาบุตรของพระองค์ปรากฏในพระสิริรุ่งโรจน์ ฉะนั้นพี่น้องที่รัก ความเจ็บปวดในปัจจุบันนี้ มันเปรียบไม่ได้กับกิตติมงคลที่เราจะได้รับ เราต้องเดินผ่าน ช่วงเวลาที่เจ็บปวด แต่สักวันหนึ่ง ความเจ็บปวดของเราจะหายไป และเกียรติมงคลของเราจะคงอยู่ตลอดไป นี่ไม่ต้องสงสัย แม้เราจะเป็นบุตรของพระเจ้า แต่เราก็เหมือนคนอื่น มันต้องเดินผ่านช่วงเวลาที่แสนลำบากและเจ็บปวด แต่เราต้องเข้าใจว่าชีวิตคริสตชนก็ดี พระสงฆ์ก็ดี นักบวชก็ดี ไม่ใช่เป็นการเดินทางบนเส้นทางที่โรยด้วยดอกกุหลาบหรอกพี่น้อง แต่เราเจอหนาม เจอความทุกข์ยากลำบากหลายครั้ง กระนั้นก็ดี ความยากลำบาก ไม่ได้ทำให้เราเดินผ่านโลกด้วยความสิ้นหวังหรือหมดความยินดี เราไม่โต้ตอบด้วยความหมดหวัง เพราะเรารู้ว่าความเจ็บปวดในปัจจุบันนี้ มันเปรียบไม่ได้กับความสุขที่เราจะได้รับ เหมือนนักโอลิมปิกที่เราที่บอกเราว่ามันคุ้มแสนคุ้มจริงๆ ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้พวกเรา ได้เดินผ่านโลกนี้ด้วยดีนะครับ สวัสดีครับ